ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอาครับ ปู่ย่าตายายนะครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับกำนันนะครับ อีกแล้วพี่น้อง ซอยจุ๊พี่น้องนะ ก็นานๆทีปะ นานๆทีปะนะพี่น้องเนาะ โอ้ แจ่ว แจ่วเป็นตาแซ่บพี่น้องนี่ โอ้ย น้ำลายไหลจวดๆไปเลยน้องเอ้ย เห็นซอยจุ๊นี่ โอ้ย น้ำลายไหลแตกขาไปแล้ว โอ้ ได้การ ได้การ เยี่ยม มันจุ๊จุ๊ เทส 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 โอ้ ของแซ่บเลยนี่ เยี่ยมเลย เยี่ยม เยี่ยม เทสอีกคำไหมครับ เทสอีกคำ เทสก่อน เทสก่อน เทส โอ้ นี่ใช้ช้อนยกซดนะพี่น้องเนาะ ดูอีกเนาะ นี่บักเขือเครือ เฮ้ย บักเขือพวง นะ บ้านผมเรียกบักเขือพวงนะพี่น้อง ครับพี่น้อง ก็จะเอาตอนต่อไปพี่น้อง นี่เลย เป๊ก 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 ทั้งแซ่บพี่น้อง แจ๊บ ทั้งแซ่บ ทั้งเข้ากันนะพี่น้องเนาะ โอ้ย น้ำใสใจจริงพี่น้องนะครับ มาหาลุงสันก็ หรือกำนันแอร์พี่น้อง มาหาลุงสันหรือกำนันแอร์นะ ถ้ามาหาลุงสันหรือกำนันแอร์นะพี่น้องนะ นี่เลย น้ำใสใจจริงนะครับ โอ้ แซ่บ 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 โอ้ ของหมักไปเนาะ พี่น้องเนาะ นี่ผักชะอมพี่น้อง บอกกันเด้อลุงแอร์ หรือกำนันแอร์น่ะ ไม่ค่อยกินเก่ง มันเป็นอาหารประจำพื้นบ้านนะพี่น้องเนาะ โอ้ เจ็บ มะเขือพวง ครับ ลุงแอร์ครับ อยู่บุรีรัมย์นะน้อง แต่อยู่บุรีรัมย์นะครับพี่น้อง แต่ว่าพูดภาษาโคราชพี่น้อง เพราะว่าเขตโคราชบุรีรัมย์ติดกันนะครับ เขตประคำ นางรอง หนองกี่ ละหานทราย จะพูดเหมือนกับกำนันเนี่ยพี่น้อง มะเขือพวงมันขมกริบๆเนาะ ของครับพี่น้องเลย แถวบ้านเองพี่น้องนะครับ ผักชะอมนี่นะครับ กินได้หลายนี่ ตดดีขนาดเลยพี่น้อง ตดดีนะครับ ผายลม ผายลมนะครับ กินนี่ไม่ต้องอะไร ไม่กินแล้วพี่น้อง กินชะอมนี่แหละนะครับ อื้อหือ ที่ไปกินนิดได้ อื้อหือ เนื้อปั่นนี่มีแรงว่าเปล่าเลยพี่น้อง นะครับเนาะ ข้าวเหนียวเนี่ยกำนันกินไม่ค่อยถนัดนะพี่น้องเด้อ ติดมือ ปั้นข้าวปั้นน้ำยังไม่เป็น เพราะแถวบ้าน ไม่ค่อยปลูกข้าวเหนียว นะครับ ส่วนมากปลูกข้าวเจ้า ข้าวเหนียวจะปลูกน้อยพี่น้อง คือปลูกช่วงไว้ว่า ปลูกไว้ 4-5 กระสอบนะครับ 4-5 กระสอบ กระสอบไม่ใช่กระสอบไอ้นี่นะ กระสอบป่านนะพี่น้อง ไม่ใช่กระสอบปุ๋ยเหมือนปัจจุบันนะ สมัยก่อนเป็นกระสอบป่านพี่น้องนะครับ สีเรามันจะเหลือประมาณสักครึ่งกระสอบนี่แหละ นะครับ วุ้นชิ้นยาวแท้ อื้อหือ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เขาจะกินหลายต้นนี่ จริง กินหลายต้น ใครมีเมียระวังเมียทิ้งเด้อ กินผักชะอม แต่มันเป็นผักที่อร่อยพี่น้อง ทอดไข่ก็อร่อย โอ้ย แซ่บคัก แล้วนี่จะบวกกำลังจะดีนะครับ ไม่ค่อยได้กินจุนาน โอ้โห คิดอีกกินนี่วะเนี่ย เอางี้เลยชิ้นเนี้ย อื้อหือ จะพับสองข้างสองท่อน นี่ อื้อหือ มาเด้อ มาเด้อ น้องคนเด้อ มาเด้อ เด้อ อื้อหือ ว้า โอ้ กินแล้วก็ต้องทำงานได้พี่น้องนะครับ น้ำใสใจจริงนะครับ เขาเรียกไวน์ปี 40 พี่น้อง มันของคู่กันเนาะ แบบนี้เนาะ นี่ นะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยนะครับ ไอ้ไหนไม่ถูกใจ ไม่ถูกใจก็บอกกันพี่น้องเอ้ยนะครับ เพราะกำนันแอลูกโคราชพี่น้อง แต่เกิดบุรีรัมย์ รสชาติมันได้อ่ะ โอ้โห คือ โหนี่มันเป็นเนื้อขาแล้วมั้งพี่น้องมีเอ็นขาวๆด้วยกินขาดไหมเนี่ย ลองดูก่อน ฟันดีไหม ก็ได้อยู่ แต่ใครจะอบมันก็ขาวกันเนี่ยพี่น้องนะ จะเป็นตดเลยนะ จะเป็นตด นะใครเป็นเมียมึงเอ้ย ปื๊ดปื๊ด จริง ไม่รู้ว่า พี่น้องบางคนได้ดำนายังไม่รู้ว่าหว่านเอาอย่างเดียวนะครับพี่น้อง กำนันหว่านได้แล้วนะหว่านก็ ตอนนี้ต้นเกือบคืบแล้ว นะครับ วันนี้มันจ่ายบุญวะ ท้องอื่นเขาเป็นกินเป็นกิโลกันนะ กำนันกินทีละ3 ขีด <laughs> อร่อยไหมอร่อย สมัยแต่ก่อนนะ เป็นเด็กน้อยพี่น้อง เด็กน้อยโอ้งานบวชงานแต่งงานเนี่ยโอ้ไปนั่งเฝ้าเขาน่ะ คนแก่คือคนเขาเรียกคนผู้ใหญ่ก็ได้เขาเรียกผู้ใหญ่เนาะ เขาก็กินดิบกินอะไรนะโอ้เด็กน้อยหิวเนี่ยมันหิวพี่น้อง คนเฒ่าบอกว่า กินไม่ดอก จะเป็น สางสาเป็นสาง คือพี่น้องเราหลายไปแล้วก็แบบเป็นลักษณะว่าคือการประหยัดนะพี่น้อง ใจกินข้าวเยอะพี่น้องกินข้าวเยอะ โอ้ชิ้นมันยาวจังวะ ยาววะ มันยาวพอดีนี่ คือกำนันน่ะ ไม่รู้หรอกเนื้อไหนอร่อยไม่อร่อย แต่เกิดมา ไม่ว่าเนื้อไม่ว่าหมู ครับไม่ว่าเนื้อวัวเนื้อหมูอะไรเงี้ยนะครับ เนื้อสันไอ้นี่ไว้ลาบไอ้นี่ไว้อะไรเขาจะแบ่งอันนี้นะผมก็จำอย่างนั้นแหละ นะครับ ไอ้นี่เป็นซอยจุ๊ไปวะน่ะ เขาเรียกไปซอยจิ้มน้ำพริกพี่น้องตาไอ้โคราชไม่เรียกซอยจุ๊หรอก แต่ตอนปัจจุบันนี้คือรวมกันแล้วทั้งมีไทยอีสานปนกันหมดนะครับ พอซอยจุ๊อันนี้เขารู้จักกันหมดแล้ว นะครับโอ้ย มีงานมีการเนี่ยพี่น้องซับเขียงปัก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 ไปแล้ว เริ่ม5 โมงกว่าๆเนี่ยเอาแล้ว นะครับ ซอย ไม่ว่างานแต่งงานหรืองานบวช แต่ตอนนี้ รู้สึกว่าเขาไม่ยอมฆ่าสัตว์ที่บ้านแล้ว คือสั่งเลย อย่างหมูเนี่ย ไปชี้เลยแล้วก็เขาก็จะ ทำเรียบร้อยนะครับไม่ต้องมีทั้งไส้ทั้งพุงครบเลย มาให้เราเลยนะครับ แต่ก่อนนี่โอ้โห นะพี่น้องเนาะ แต่บ้าน พอแทงจิ๊บเลยแต่ก่อนมันโอ้แทงเป็นเนาะ แทงมาร้องอีกอีกอีกโอ้โหนู่นแหละได้ทั้งได้ยินทั้งหมู่บ้านเลยโอ้นะจริงๆก็เป็นสัญญาณแต่ผมมองปั๊บรวมนะ งานโอ้บ้าน หมูแล้วอ่ะล้มหมูแล้วล้มงัวแล้วอะไรเงี้ยแต่งัวไม่ร้องนะ งัวส่วนมากจะโดนค้อนนะครับพี่น้องแต่หมูโดนแทง แต่บ้านผมไม่เคยล้มงัว นะครับ หมู แต่ก่อนรัดคอมันดังอ้าวโอ้ ก็คือพูดง่าย เราไม่มีความสามารถในเรื่องการฆ่าสัตว์ ชาวบ้านนอกพี่น้อง แต่ล้มหมูล้มวัวที นะครับ ไม่เกี่ยววัวในบ้านผมว่าไม่เกี่ยวเลย บ้านผมเลี้ยงหมูล้มหมูเนี่ย หมูต้องร้องทุกครั้งอ่ะพี่น้องนะครับ แต่ปัจจุบันไม่ต้องร้องแล้ว เขามีวิธีของเขานะครับ โอ้ยชิ้นใหญ่เว้ยชิ้นใหญ่ชิ้นยาว คุยพี่น้องกันสนุกสนานเนาะ จะเอาอีกจะโบกเลยเนี่ย พอกระใสอีก ยุง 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 เห็นไหม เห็นป่ะเนี่ย เออ มันกล้าโดดแหย่กำนันแอได้ไงวะเนี่ย หืม บอก บอก ตายแล้ว ถ้าเรายกแรงมันเห็นเลย เบาๆ โอ้ เอาจากสองสามคำก่อนเลย รบกวนเวลาพี่น้องนานๆ นะครับ ก็ถือว่าคุยกันพี่น้องนะครับ เขาพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องเด้อ ก็ภาษานะครับ ก็กำนันก็ได้ทั้งสองภาษาแหละนะครับ ทั้งภาษาอีสาน ภาษาโคราชนะครับ ภาษากลาง <laughs> นะครับ ภาษาบ้านเองได้หมด ยกเว้นภาษาขแมร์ ภาษาส่วย แล้วก็ต่างประเทศพี่น้อง ต่างประเทศไม่รู้เรื่องนะครับ แต่พอไปได้นิด ร่ำรวยทุกท่านครับ โชคดี สวัสดีครับ เดี๋ยวกำนันกินต่อเหลือเนี่ย ไม่พอแน่ เสร็จแน่นอน โอเคนะครับ เจอกันที่หน้า สวัสดีครับ